อะไรคะ อ๋อ ฮะอ๋ออ๋อเหรอเออโอ้ โอ้ อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อ อืมเก๋าเหรออ๋อโอ้อ๋อค่ะ นะ <laughs> เอ๊ะ อ๋ออ๋อเหรอลูกเหรออ๋อมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองอ๋อโอ้โอ้โอ้ อ่านอนได้ยังลูกดึกแล้วอ่ะ ฮะ นอนไหมคะ อ่ะอ่ะอ่ะเป็นไงลูกนอนไหม อ๋อยังยังยังฟังฟังฟังลุงก๊อตก่อนนะงั้นนะ นะดูคอนเสิร์ตลุงก๊อตนะ อ๋อได้ได้ได้อ๋อแต่ชอบเจมากกว่าแล้วลูกเหรอเอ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 อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูนะ เออเดี๋ยวไปดูตินาเหรอได้ได้ได้ อ่าเออ อ๋ออ๋อแต่เลดี้กาก้าก็น่าสนใจ